สวัสดีสมาชิกทุกคนนะครับ อยู่กับผมต้นดักซ่าเหมือนเดิมครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำเกมเช่นเคยนะฮะ แล้วก็จะเป็นเกมภาษาจีนอีกเช่นกันนะครับ เกมนี้ชื่อเกมว่า BattleField Commander นะครับ เป็นเกมสร้างฐานนะครับ ยกพวกตีกันนะ สไตล์กองกำลังคอมมานโดนะครับ แนวแบบ RTS นะฮะ ระเบิดทุกสิ่งที่พวกข้าศึกเนี่ยมีนะครับ แบบระเบิดไม่ให้เหลือซากเลยทีเดียวนะฮะสำหรับตัวเกมนี้เนี่ยนะครับ ก็จะเปิดให้เราทดสอบรอบนี้เป็นรอบสุดท้ายนะครับ ก่อนที่จะเปิด Open Beta นะครับก็จะเอ่อแบบเปิดทดสอบแบบไม่ต้องรีเซ็ตเลยนะนะครับณตอนนี้เนี่ยนะครับเปิดให้ตั้งแต่วันที่ สิบหก ที่ผ่านมานะครับ โดยที่เอ่อในในเอ่อระยะเวลาการทดสอบเนี่ยผมยังไม่แน่ใจนะครับว่าเมื่อไหร่ยังไงนะครับ แต่ณตอนนี้เนี่ยมันยังเปิดให้เราทดสอบอยู่ เพราะฉะนั้นใครที่อยากจะเล่นนะครับ หรืออยากจะทดลองนะครับ ก็โหลดไปเล่นได้เลยนะครับ เดี๋ยวจะเอาลิงก์โหลดไว้ให้ใต้คลิปด้านล่างเช่นกันนะฮะ เอาล่ะนะครับ เดี๋ยวเรามาตั้งชื่อกันก่อนนะครับสำหรับเกมนี้นะฮะ เอ้ย ตั้งชื่อเป็นภาษาไทยได้หรือเปล่า โอเค เดี๋ยวผมจะตั้งชื่อเป็นภาษาไทยนะ ไม่รู้ได้หรือเปล่านะครับ ก็เอาตามนี้แหละนะครับ ถ้าได้ก็คือได้ กดแล้วเรียบร้อย น่าจะได้ อ่า ภาษาไทยได้ด้วยนะครับใช้ได้เลย
报告指挥官，发现敌军，全军进入备战状态。
เอาล่ะ อันนี้ก็จะเป็นการแนะนำเบื้องต้นนะครับ เราเข้ามาเล่นครั้งแรกเนาะนะฮะก็อันนี้คือฐานคู่ต่อสู้นะครับ
消灭敌军指挥所，便可以取得战斗胜利。
นี่ อันนี้คือฐานของเรานะฮะ
您可以指挥这里的单位出战，请立刻派出机枪兵。
เอาล่ะเราสั่งทหารเราออกมากันดีกว่าครับ
注意，只能在兵线范围内出兵。
นี่ทหารเรานะครับออกมาเรียบร้อยแล้ว แล้วก็จะ
滑动屏幕，随时观察前方战场局势。
ไปต่อสู้นั่นเองนะครับนี่แล้วเราก็เลื่อนดูได้นะ เลื่อนดูหน้าจออย่างนี้นะครับ
派出更多单位，取得战兵线范围会随着部队前进而扩大。
ทหาร บุกบุกทหาร นี่ เอาทหารเราออกมาเรื่อยๆครับ
All right, all right.
นี่ โอเค อันนี้เนี่ยเริ่มแรกเนี่ยก็ผ่านไม่ยากหรอกครับ ชิวๆสบายๆไปฮะ อ่าทหารเราเกิดมาใหม่แล้ว เอามาอีก
All right,
นี่
all right.
胜利在望，
alright alright
加紧攻势，给予他们最后一击。
เอามาเรื่อยๆเอามาเรื่อยๆครับ เย้ เรียบร้อย อ่า เสร็จสิ้นครับสำหรับด่านแรกนะฮะ แล้วก็เป็นการสอนเบื้องต้นนั่นเองนะครับผม เย้
报告指挥官，
อ่าเข้าไปเลยครับ
现在开始向您汇报首战我军大胜，
อ่า ด่านต่อไปครับเมื่อกี้ด่านแรกเราต่อสู้ชนะแล้วไงนะฮะ
但请立刻下令歼灭他。
ก็ต่อไปก็เป็นด่านที่สองที่เราจะต้องเข้าไปต่อสู้นั่นเองครับ เย้ มาแล้ว
您好，指挥官，我来协助您指挥战斗。
ทหารบุก
All right.
นี่ เอาทหารเรามาบุก ครับ
All right. All right.
重装步兵准备就绪，
เฮ้ย ตัวใหม่เว้ย
投入战斗。
มันจะ ค่อยๆเอ่อ
Follow me。他们是防御型近战单位，
ก็คือแบบว่าเงินมันเพิ่มขึ้นมานะครับเราก็จะสามารถที่จะสร้างได้นั่นแหละนะครับ
可以保护和运输伤兵。
มันจะค่อยๆเพิ่มเงินเพิ่มขึ้นมา คล้ายๆกับเกมพวก เอ่อ ยังไงวะ
每场战斗中，
บอกไม่ถูกอ่ะ
您都将指挥一个战斗编队，
อืมคล้ายๆกับเกมอะไร เกมสร้างๆแบบต่อสู้ต่อสู้อย่างเงี้ยแหละนะครับ
从中随机获取单位。派单位出战需要消耗一定的军费，
มันพูดอะไรไปก็อันนี้ก็ฟังไปนะครับ
您的军费会自动补充。
แต่ว่าฟังไม่รู้เรื่อง <laughs> นี่ เราแค่นี้เราก็ไม่ต้องสร้างแล้วแหละครับ มันก็ชิวๆไปฮะ ใช้เงินกี่บาทกี่บาทก็ว่าไปนะครับในการสร้าง อืม เรียบร้อย เย้ ชนะเวล นี่ อันนี้คือตัวใหม่เพิ่มเข้ามาครับ
报告，
แล้วมันก็จะมีเพิ่มเข้ามาเรื่อยๆนะฮะ
总部集结了兵力。本次攻势中，总部命令我们负责炮火支援。
ไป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  อ๋อ มาแล้ว
我军要开始进攻了，
พูดเลยวะ
准备进行炮火支援。微型导弹是攻击型支援单位，能有效打击敌军的脆弱单位。
โอ้ โอ้อันนี้ทิ้งระเบิดอย่างนี้ด้วยฮะ ทิ้งนี่ครับทิ้งระเบิดดิ
敌军投入了大量兵力，快用微型导弹攻击他们。
นี่ทิ้งระเบิดครั้งเดียวจบ ทิ้งทิ้งระเบิด นี่ ทิ้งครับ ทิ้ง
长按单位可以查看详细信息，
ตูมโอ้โหเรียบร้อยฮะ
让您更准确的调兵遣将。
มาแล้ว มาแล้วมาแล้ว มาแล้ว กองละสิบบาทครับ ระเบิด
Follow me.
<laughs> เฮ้ย เฮ้ย ไอ้นี่ ไอ้นี่แข็งแกร่งหน่อย ระเบิดทิ้ง โอ้โห ไม่ตายเว้ย นี่แน่ จัดมัน จัดมันเพื่อน จัดมัน นี่ มาเลย นี่แน่ ระเบิด โอ้ม โอ้โห เรียบร้อย เฮ้ย ยังไม่หมดเว้ย ลงไม่กิน อ้าว อ้าว เฮ้ย เน็ต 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 เร็วดิ เร็วดิ อ่า โอเค มีเน็ตหลุดด้วยนะฮะ ระเบิดลงนี่ครับ ทำไมไม่ลงล่ะครับ เออ ลงไปเลยครับ ตอนนี้ทหารเรามีเยอะฮะ เรียบร้อย นี่ เสร็จสิ้นแล้ว มีหลุดบ้างนะครับ เออ เอาล่ะ อันนี้ได้ระเบิดมาครองแล้วนะครับ ตอนนี้
总部命令我们向前推进，
ด่านต่อไปครับ ลุยกันต่อฮะ
敌全军备战完毕，可随时应。
มา
敌军率先发起了攻势，
โอเค เหมือนจะมีตัวใหม่เพิ่มเข้ามาครับ
来，我们应战吧！
นอกจากทหารพวกนี้นะ
总部派遣喷火兵协助我们作战，
นี่ไง นะ ตัวใหม่เพิ่มเข้ามาครับ
他们是优秀的忠诚作战单位。
อันนี้เป็นกองหน้าฮะ กองหลังตามไป โอเค อ่า ระเบิด ระเบิด สร้างตรงนี้ก่อน เดี๋ยวค่อยระเบิดค่อยโยนครับ Follow me เฮ้ย มันเยอะไปปะวะ ระเบิดทิ้ง นี่ โอเค เอาทหารพวกนี้มาก่อน เป็นเกมวางแผนในหนึ่งเกมนะครับ ที่เราจะต้องวางแผนว่าเราจะ อ่า โอ้ยเว้ย เฮ้ย ทีมตรงข้ามมีระเบิดด้วยเว้ย เฮ้ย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  ได้แล้ว แล้วเราต้องสร้างมาต่อ โอ้ ไม่ธรรมดาว่ะ เอ้ย เอ้ยเอามาไว้ตรงนี้
Follow me.
Follow me แค่นี้เราก็ชนะแล้วล่ะครับไม่ไม่มีปัญหาแล้วละ
All right.
ฝั่งตรงข้ามก็มีระเบิด ไม่ใช่เรามีแค่ฝั่งเดียวนะ เย่ใกล้แล้วเลเวลก็จะอัพแล้วครับ อ่า
报告，在西风要塞附近，随时准备发动进攻。
ด่านต่อไปเอาให้มันไปเรื่อยๆครับใกล้จะเอ่อให้มันจบไปเลยฮะ อ้าวเฮ้ยมีกองกับดักระเบิดด้วยอันนี้
敌军用很多地堡构成了防线，
เอานี่นำกองทัพหน้า
这会是一场艰苦的战斗。
แล้วก็ไอ้นี่ต่อ ซึ่ง มันชื่ออะไรก็ไม่รู้แหละนะครับ
地堡的生命较高，
อ่าเราก็มีเหมือนกันเราก็สร้างดิ
消耗军费较少，是不错的防御建筑。
นี่ เผามันไปเลย เย่เรียบร้อย
Follow me.
Follow me โอ้โหมันมีเยอะว่ะ
Follow me.
ทิ้งระเบิดลงไป ไอ้โอ้มันไม่ตายเว้ย ทหารทหารบุกมาทหาร
All right.
เออโอ้โหโดนระเบิด เย่ เอาไว้ตรงนี้หน่อยได้ไหม นี่ อ่าให้มันมาช่วยยิงครับ ไม่มีปัญหาแล้วล่ะ เรียบร้อยด่านนี้เสร็จสิ้น เย่ โอ้เลเวลสองแล้ว นี่ได้ของมาใหม่ครับ
报告，敌军的前线阵地已被攻破，
เราจะมีของเล่นใหม่ๆเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะครับผมหลังจากที่ผ่านด่านไปเรื่อยๆนะ
我军正继续。
อืม มา
为了快速攻破敌军防线，我们调整了部队的兵种，
ชอบเชียเชีย พูดอะไรก็ไม่รู้
请派出工程兵分队，
อ๋อตัวใหม่มาแล้วนี่
擅长摧毁敌人的防御建筑。
นี่โอ้โห ถือแบบไอ้นี่อะไรวะ เสียมเสียมพั่ว
All right.
จัดไป ตูมนี่แน่เรียบร้อยโอ้ย เราต้องจัดการมันดีนะครับที่เงินมันก็ขึ้นไวดีฮะ
I'm on it.
ตัวใหม่เพิ่มมาแล้ว
I'm on it.
นี่
Follow me.
จัดการมันให้หมดจัดการมันจัดการมัน
All right.
เรียบร้อยไปเลยเพื่อนนี่
Follow me.
All right.
ระเบิดอยู่ไหนระเบิดอยู่ไหนนี่ไงระเบิดนี่แน่ ตุ้มเรียบร้อย ไม่มีปัญหาครับ มันก็พยายามที่จะสร้างมานะฮะสร้างเพื่อที่จะแบบว่าเอ่อมาป้องกันเรานั่นแหละ อืม เรียบร้อยจ้า วู้
报告指挥官，
อ่ามีอะไรให้เราเล่นอีกแล้วครับ
休闲模式已经解锁，可以参战了。
โอเค อันนี้ปลดล็อกมาแล้วครับเรียบร้อยซึ่งไม่รู้ว่าเป็นด่านอะไรเหมือนกันนะครับเราต้องลองเข้าไปดู
在休闲模式中，可以使用自己的战斗编队参加各种战斗。
มา เงี้ย เอ้ย มีอะไรเนี่ย มีรถถัง มีอะไรเพิ่มด้วย โอเค ไป จัดไปเพื่อน
All right.
alright alright ไว้ตรงนี้ นี่ โอ้ นี่ ยิงอย่างนี้ด้วย อันนี้เอาไว้ใช้ทำอะไรวะ รักษาป่ะ โอ้โอเค ใช้รักษาได้ครับ
I'm on it.
เอ้ย เจ๋งเจ๋งเจ๋งฮะ แบบเป็นตัวฮิวเลยอ่ะนะครับ เอาไว้แบบฮิว ฮิ วรักษาแบบทหารของเรานะครับ
All right. I'm on it.
อันนี้อะไรอ่ะ ลองดูก่อน เฮ้ย มี โอ้ ให้สร้างมาตรงนี้ได้ด้วยนะฮะ ระเบิด มันจะโผล่มาจากเต็นท์ เอ้า ระเบิดทำไมไม่ลง ระเบิดลงดีวะ เออ
I'm on it.
โอ้ย เฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวต้องสร้างมาเพิ่มก่อน อ่า เรียบร้อย เย่ เริ่มมีอะไรใหม่ๆเพิ่มเข้ามาเรื่อยๆครับ อืม ให้เราทดลองนะ อันนี้ก็คือณตอนนี้เนี่ยนะครับ ก็มันก็จะให้เราเริ่มต้นที่จะเล่นแบบจริงๆจังๆแล้วล่ะนะครับ ก็ผมคิดว่าต่อไปในอนาคตผมว่าต้องมีภาษาไทยแน่นอนนะครับสำหรับเกมนี้ ก็รอดูต่อไปเนาะนะฮะ เดี๋ยวมาดูก่อนว่ามีของอะไรให้เรากดรับบ้างหรือเปล่า นี่ อันนี้กดรับฟรีไหม คงไม่น่าจะฟรีว่ะ ไม่ใช่ละ อ่า ไม่มีให้เปิดฟรีเลยเหรอ ได้ไหม โอ้ อันนี้ต้องเติมเงินซื้อว่ะ ไม่ใช่แล้ว นะครับ กดออกไป กดออกไป ออกกี้ ออก เออ นึกว่าจะมีให้เปิดฟรีนะ ที่ไหนได้ไม่มีเลย อุ๊ย เอาลงมาตรงนี้ โอเค ไม่มีอะไรเลย งั้นเราจะไปต่อสู้กันต่อครับ เอาให้มันจบนะสำหรับด่านเนี่ย ใกล้แล้ว ใกล้จบแล้วด้วยฮะ มา เกมสไตล์สไตล์ประมาณนี้ก็มีหลายเกมนะนะฮะแต่อันนี้จะเป็นเกมที่ออกมาใหม่นะครับ
敌军的攻势猛烈，请小心应对。新型支援燃烧弹已经到位，让敌人见识下它的厉害吧。
กดไปไหนอ่ะ เดี๋ยวจะพึ่ง รอ ผมเลื่อนไปไม่ได้แล้วด้วย อ่ะ ลง ตูม เพื่ออะไรเนี่ย ระเบิด ระเบิด ระเบิดเว้ย นี่ เป็นระเบิดไฟนะ อืม รู้สึกว่าระยะทางเนี่ยนะครับก็จะไกลขึ้นนะฮะ ตูม ทหารเราก็จะเกิดมาเองนะครับวันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวระเบิดไฟเอาไว้ตรงไหนดีเอาไว้ตรงนี้อ่ะ โอ้ไฟครับไฟลุกไฟลุก เรียบร้อย ระเบิดตรงไปนี่ โอ้โห ทหารผม โอ้โห นี่ไฟ ลุกโชน เอ้ยไม่มีอะไรให้เราสร้างเลยนี่ไงโอเค นี่ มาสิมาสิเพื่อนมาสิเพื่อนมา ไฟไว้ไฟนี่ ดีที่ว่าทหารเราไม่เป็นอะไรนะครับถ้าโดนไฟของตัวเองนะ โดนโอ้ยโดนโดนเอามาเนี่ยเต็มเต็มนี่นะ ไฟลุกโชนครับผม ไฟลุก นี่โอเคเรียบร้อยเย่ อ่าใกล้จะเลเวลสามแล้วด้วย
报告，敌军又集结了一批兵力，与我军展开了拉锯战。
ต่อไปเราไม่รีรอครับเราจะไปด่านต่อไปกันเลยฮะ <laughs> เอาไปสิ มันไม่ยอมไปว่ะ รอก่อน หรือมันจะให้เราทำอะไรวะเนี่ย
报告，敌军又集结了一批兵力，与我军展开了拉锯战。报告，敌军又集结了一批兵力，与我军展开了拉锯战。
อะไรอ่ะ เออ กดอยู่ก็ไม่เข้าทีฮะ
双方都建造了机枪兵营，战斗进入了僵持局面。
จัดไปทหาร โอเคมันอยู่นี้ เฮ้ยเฮ้ยตัวเดียวตัวเดียวนะ เฮ้ยทหารทหารมาช่วยด้วย
兵营将源源不断的训练出机枪兵，适合持久的作战。
โอเคสร้างเต็นท์เต็นท์ออกมา ทหารเราออกมาลุย เดี๋ยวต่อไปข้างหน้านะครับมันก็จะเริ่มที่จะยากขึ้นยากขึ้นเรื่อยๆนะนะฮะ อืม ยี่สิบแล้วเราสร้างเอาเอาลงตรงนี้ได้ไหมนี่เผาแม่งทั้งเป็นเลย เต็นท์เหรอเต็นท์เต็นท์ใช่ไหมอ่ะ ยังไงนี่ จัดไปเพื่อน Follow me ไม่มีปัญหาแล้วล่ะนะครับไม่ต้องสร้างแล้ว ระเบิดทิ้งนี่แน่เรียบร้อย อุ้ยอีกนิดเดียวครับ
报告，全军已集结，
อ่า
准备与本战区的敌军进行决战。
ด่านต่อไปนี่ พร้อมลุย อ๋อ
这个战区的最后一战，
เฮ้ยมีรถถังด้วยห้าสิบจัดดิ
来夺取这关键的胜利吧。
ลองครับลองนี่ รถถังมาแล้วโอ้ยยิงปืนโคตรแรงเลยว่ะ เออชอบชอบชอบ
I'm on it.
Follow me.
All right.
รถถังรถถังจัดการเลยเพื่อน เอาไอ้นี่ไปกินนี่ จัดไป ลงไปเลย
新型作战单位主战坦克已经到达，
อ่าอ่ามันบอกครับคุณตอนนี้คุณมีรถถังเพิ่มเข้ามาแล้วนะ
攻守兼备的重型单位。
คุณสามารถสร้างได้แต่ว่ารถถังเนี่ยนะจะต้องราคาห้าสิบนะ โอเคเราก็ต้องรอครับรอ จัดไป
Follow me.
มันก็มีรถถังใช่ว่าเราจะเอ่อ มีเอ่อทีมเราทีมเดียวนะ เออ ทหารเฮ้ยเฮ้ยมันสร้างมันสร้างไหวไหมเพื่อน เออ รถถังเหรอ นี่โดนระเบิดทิ้งนี่แน่เรียบร้อย เดี๋ยวเราต้องสร้างรถถังมาเพิ่มครับเดี๋ยวรอแป๊บ ให้มันถึงห้าสิบก่อน อดใจรอไว้ เออ
All right.
อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวรถถัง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 มาแล้วรถถัง นี่แน่
Stand.
อ่ะระเบิดทิ้ง
I'm on it.
ตูมนี่แน่ ปืนไฟครับปืนไฟ เย้ โอ้โหกว่าจะถึงด่านไม่ง่ายแล้วนะทีนี้นะครับเริ่มมันขึ้นเรื่อยๆแล้ว ลงไป นี่ เย่
All right.
สร้างไปเรื่อยสร้างไปเรื่อยเท่าที่ เรามีเงินเรามีเงินแค่ไหนเราก็สร้างไป
I'm on it. All right.
นี่
All right.
นี่แน่
All right.
เรียบร้อย รถถังมีทั้งสามคัน กลัวอะไรละเพื่อน
I'm on it.
จัดไป เย้ ชนะแล้วอ่าเลเวลสามแล้วด้วยครับแล้วก็ได้ทองมาด้วยเก้าร้อยฮ่าเฮ้ยมีระบบอะไรเพิ่มเข้ามา
报告指挥官，训练功能已经解，通过训练可以获得新的单位。
ดูสิ นี่เอาทองเก้าร้อยของเราครับมาเปิดครับว่ามันคืออะไรยังไง
成功训练出了新单位，
ได้แก่ ตอร์ปิโดตอร์ปิโดอะไรไม่รู้ราคาสามสิบครับ
现在让我们把它添加到战斗编队中吧。编队功能已经解锁，点击进入，您可以调拖动编队内的单位，可以将它移出这个编队；拖动需要的单位，可以将它添加到这个编队。
อ่า อันนี้ล่ะ เลื่อนขึ้นไป โอเค แล้วก็ อ่าเอามาลง นี่เรียบร้อยครับแล้วก็มีอาวุธใหม่เพิ่มเติมเข้ามาแล้วอ่า
编队成功，灵活的调整编队，才能应对更多的战斗。
โอ้ยังมีอะไรเยอะแยะเลยนะครับที่มันยังจะเพิ่มเข้ามานะครับยังจะมีรถอะไรรถไฟอะไรก็ไม่รู้เมื่อกี้นี้นะฮะอืมอันนี้ก็คือมันให้เราเพิ่มเข้าไปนะครับนะตอนนี้อ่ะโอเคกดเข้ามา
竞技模式已经解锁了，在竞技模式中与其他指挥官一战高下吧。
ทำอะไรต่อ อ่าต้องกดไปดูครับอันนี้จะแบบว่าจับคู่แบบว่าไปต่อสู้กับคนออนไลน์จริงหรือเปล่านี่มาครับเราต้องเริ่มต้นกันที่อะไรเอ่ยอ่าอันนี้ก่อนแล้วกันสร้างตรงนี้ก่อนโอเคมาแล้วทหารเรา
I love to count.
สาวสวยเอาแล้วทีมตรงข้ามไม่เห็นมีอะไรเลยวะ
Fire in the hole!
มันมาแล้วมันมาแล้วเว้ยโยนตีแน่เรียบร้อย
Who is next?
รถรถเอารถมาด้วย
Ready rounds!
นี่ ทหารทหารว่าไงโอเค
Follow me.
อ่าเดี๋ยวจะเอาเอ่อพยาบาลมาแล้วครับทีนี้ไว้ตรงนี้แล้วกันอ่าเอาไว้เพิ่มครับ
Ready rounds!
นี่เพิ่มเลือดตลอดเพิ่ม เลือดเพิ่มเลือดดีวะนี่เลือดไม่มีวันหมดเว้ย
All right.
<laughs> ปืนนี่ด้วยปืนเฮ้ยสร้างตรงนี้จัดเลยเพื่อนบุกบุกบุกเรียบร้อยแล้วเย้วู้ฮู้อ่าเอ้ยได้ดาวเดียวเองว่ะอ่าล่ะเรียบร้อยครับสำหรับเอ่อการต่อสู้แบบนี้นะครับก็เป็นการทดลองนั่นเองนะฮะอ่าถือว่ามันก็ให้เรามาทดลองเรื่อยๆอ่ารับของหน่อยครับนี่หนึ่งร้อยทองอันนี้ก็คือเป็นแบบว่าเราผ่านไปแล้วใช่ไหมอ๋อยังนี่หว่ายังไม่ผ่านอืมแต่ว่าค่อยๆค่อยๆทำครับค่อยๆเป็นค่อยๆไปเรื่อยๆนะเดี๋ยวมันก็จะได้มาเองนะครับอืมและนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของตัวเกมนี้นะครับซึ่งก็ยังจะมีระบบอื่นที่มันยังจะเปิดมาให้เราเล่นด้วยนะครับเนี่ยเห็นไหมนะครับก็เลเวลสิบห้านะคิดว่านะครับมันจะเปิดให้เราเล่นอีกทีแล้วก็สามสิบนะครับอันนี้ก็ใครที่อยากลองเล่นอยากรู้โหมดต่อไปจะเป็นยังไงก็ลองโหลดไปเล่นกันดูนะครับเดี๋ยวผมจะเอาไว้เท่านี้กันละกันนะครับมาแนะนำแบบคร่าวๆนะฮะโอเคนะครับสำหรับเอ่อเกมอื่นๆนะครับเดี๋ยวผมก็จะมาแนะนำเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวจะมีเกมใหม่ๆเกมนู่นนี่นั่นมาแนะนำไปเรื่อยๆนะครับทั้งภาษาไทยภาษาจีนภาษาเกาหลีเยอะแยะมากมายครับอืมเอาไว้ติดตามกันแล้วกันนะฮะสำหรับคลิปนี้เท่านี้ก็แล้วกันนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับดูซิว่าจะเป็นเกมอะไรนะครับไปแล้วครับสวัสดีทุกคนครับ